ชาติของเขาคือยืนเดินนั่งนอนโดยที่ไม่รู้ เอาอย่างนี้ก่อนนะฮะแต่ต่อมาทำไมยืนเดินนั่งนอนแล้วมีความรู้สึก รู้ได้ เนี่ยเรามาฝึกตรงจากการที่เรายืนเดินนั่งนอนแล้วไม่รู้แล้วก็มายืนเดินนั่งนอนแล้วก็มีความรู้สึกตัวรู้ ในกายที่ยืนเดินนั่งนอน หมายถึงว่าเรามาฝึกความเพียรสติสัมปชัญญะ ฝึกตัวนี้นะฮะ แล้วความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวเนี่ยจะมารู้ที่ไหนก็รู้ที่กายเวทนาจิตธรรมเนี่ยสติปัฏฐานสี่
ก็คืออิริยาบถเนี่ยนะแต่เราใช้ได้ step 4เลย
ได้ ไปได้ฮะเพราะว่า กายเนี่ย มันไม่ได้อยู่เดี่ยวๆเนี่ยมันเวทนาปวดเมื่อยหิวกายหนาวร้อนมันก็อยู่ที่กาย
ครับ
ใช่ไหมฮะ แล้วกายมันอาศัยขันธ์ห้ามันก็ต้องมีจิตด้วยนะแล้วจิตตัวนี้มันก็จะมีความเพียรสติสัมปชัญญะด้วย แล้วก็พวกนิวรณ์อะไรต่างๆพวกกิเลสต่างๆมันก็มีด้วยมันอยู่ด้วยกันนี่แหละในขันธ์ห้านี่แหละ
แล้วที่พูดถึงว่าอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกอย่างเงี้ย พระอาจารย์จะเริ่มกำหนดที่ตอนไหนยังไง
คือมันต้องมาที่ปัจจุบันครับ แต่ว่าถ้าอดีตอนาคตอย่างเช่น จะยกตัวอย่างเช่นฟุ้งซ่านเนี่ยไปเรื่องอดีตกับอนาคต
ครับ
แต่ถ้าปัจจุบันนะ ปัจจุบันความรู้สึกตัวมันก็ต้องมาอยู่ตรงปัจจุบันตรงนี้กำลังทำอะไรยืนเดินนั่งนอน อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันปัดฝาเช็ดถูทำอะไรปัจจุบันตรงนั้นนะ เนี่ยก็มาอยู่ปัจจุบันตรงนี้ส่วนอดีตอนาคตเนี่ย มันจะมาอีกระดับหนึ่งนะที่ว่ามันสามารถมารู้ปัจจุบันแล้วมันสามารถรู้ถึงอดีตก็ได้อนาคตก็ได้ อันนั้นอีกระดับหนึ่งนะระดับวิปัสสนาญาณ
ก็คือมีความแนบแน่นของสติที่ชัดเจนมากแล้ว
ความเพียรสติสัมปชัญญะความรู้สึกตัวที่จะมารู้เป็นรูปอะไรนามอะไรตรงนี้มันต้องชัดเจน ใช่ไหมแล้วมันสามารถถึงจะรู้เรื่องของอดีตอนาคตได้ อันนั้นมันอีกระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ใช่เริ่มต้นตรงนี้หรอกฮะ ตรงนั้นมันระดับวิปัสสนาญาณถึงจะรู้ได้นะสามารถรู้ได้ทั้งสามการเลย แต่ถ้าตอนแรกๆเนี่ยมารู้ปัจจุบันก่อน
ปัจจุบันก่อนก็คืออิริยาบถ4
แต่อดีตอนาคตเนี่ยก็คือฟุ้งซ่านอะ ฟุ้งซ่านเนี่ยมันอุทธัจจะสัมปยุตกับโมหะใช่ไหมก็ไปเรื่องอดีตกับอนาคต
ตอนเราระลึกนี่เขาเรียกระลึกรู้ฟุ้งซ่านด้วย
ตอนระลึกเนี่ยมันกลับมาแล้ว
กลับมาแล้ว
ไอ้ฟุ้งซ่านนี่คือเผลอไม่รู้แต่ตอนรู้เนี่ยมันกลับมาแล้ว
ครับ
นะฮะ โดยที่เราไม่ได้ไปทำอะไรก็มันไม่ได้ตั้งใจจะดูจะกำหนดหรือว่าพอรู้แล้วไม่ใช่ต้องไปดึงอะไรมา อันเนี้ยผู้ปฏิบัติชอบดึงเพราะว่าไม่ชอบฟุ้ง
เห มือนตอนมันฟุ้งไปเนี่ย พอเขาสติกลับมาเสร็จเหมือนอารมณ์ อะไรเขาเรียกกลิ่นอายของอารมณ์ความฟุ้งซ่านมันยังค้างๆอยู่นะ
คืออีตอนฟุ้งก็ไม่รู้ แต่อีตอนรู้นะมันก็ไม่ฟุ้งมันกลับมาแล้ว
ครับ ครับ
แล้วถามว่าธรรมะตัวไหนที่รู้ว่ามันฟุ้งไป
ตอนสติสัมปชัญญะ
ก็สตินี่แหละเป็นตัวระลึกได้ถึงอดีตถึงอนาคตปัจจุบันเนี่ยสติสามารถรู้ได้ เอาเมื่อกี้เผลอไปเรื่องอดีตเรื่องอนาคต ใช่ไหม แม้แต่การคิดนึกอ่ะ คิดนึกก็ได้สามการนะฮะ อดีตก็ได้อนาคตก็ได้ปัจจุบันก็ได้ใช่ไหมกุศลก็ได้อกุศลก็ได้ใช่ไหม แต่เวลาเราจะปฏิบัตินะมันก็มารู้สึกตัวในปัจจุบันก่อน แล้วเดี๋ยวอดีตอนาคตมันก็ค่อยๆเรียนรู้กับมันเพราะมันมีอยู่แล้วมันก็มาไปไปคิดนึกปรุงแต่งฟุ้งซ่านอะไรมันก็มีปกติของมัน มันจะรู้ได้เองถ้าหากว่าเรามีสติสัมปชัญญะนะมันจะระลึกได้ ถ้ามีความรู้สึกตัวอยู่ในปัจจุบันพออดีตหรืออนาคต มันก็มามันก็จะสามารถรู้ได้ อันนี้แล้วแต่เขาจะรู้ได้ด้วยนะ
คำว่าแล้วแต่เขาจะรู้ได้นี่คือยังไงฮะ
ก็แล้วแต่เหตุปัจจัยของความเพียรสติสัมปชัญญะเขา
มันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย ในหลักคำสอนมีการเหมือนการ มีการกระตุ้นไหมฮะ
ไม่มี ถ้ากระตุ้นมันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งแต่ว่าทำไมเขาถึง รู้ได้ ก็เพราะว่าที่รู้ได้ก็คือสติมันเกิด ใช่ไหม ถ้าหลงลืมสติไปเขาก็ไม่รู้ คนทั่วไปเขาก็เป็นอย่างนี้ของเขานะฟุ้งจนไม่รู้พอกลับมาเขาก็ฟุ้งต่อไปอย่างเงี้ยคิดนึกปรุงแต่งบางทีกลับมาเขาก็คิดต่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
เหมือนถ้าเราบอกว่าไม่ต้องไปตั้งใจให้บรรลุเอง
คือไอ้ที่ว่าไม่ได้ตั้งใจในที่นี้หมายถึงตัวตั้งท่าจ้องเพ่งมุ่งประคองควบคุมบังคับตัวนั้นไม่ต้องใช้ตัวนั้น
แล้วถ้าเกิดว่าใช้นี่ มีข้อเสียข้อดีแตกต่างกันครับ
คือถ้าหากว่าเรามีการตั้งใจ จงใจมุ่งมั่นตรงเนี้ย ใจอ่ะมันจะไม่ปกติ มันไม่เป็นธรรมชาติของมันหรอก แต่ถ้าธรรมชาติของมันมันก็รู้ฟุ้งไปเผลอไปกลับมาอะไรแค่นี้เอง แต่ถ้าหากว่ามีการตั้งท่าไว้มันจะต้องคอยจ้องว่าเดี๋ยวอย่าเผลอนะ อย่าฟุ้งนะอย่าคิดนึกปรุงแต่งนะพอรู้ว่าเผลอปั๊บมันก็ดึงกลับมา
ตัวนี้ผมยังคิดว่าเป็นสติสัมปชัญญะอินทรีย์สังวรนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่
ตัวนี้เขาเรียกว่าตัวตั้งใจตัวจัดแจงตัวตั้งท่านะฮะเป็นโลภะนะตัวนี้ไม่ใช่กุศลนะเป็นอกุศล เพราะอะไรเขาถึงดึงกลับมาเพราะเขาไม่ชอบฟุ้ง
ครับ
เขาชอบอีกอย่างหนึ่งคือไม่ฟุ้ง เนี่ยที่เขาทำแบบนั้นนะฮะแต่ทีนี้สติสัมปชัญญะเวลาเกิดฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งหรือว่าถ้าเป็นวิปัสสนาฟุ้งก็เป็นนามธรรมแค่นั้นเอง เราไม่มีอำนาจไม่มีไอ้ตัวที่ควบคุมบังคับเพ่งจ้องประคองตัวเนี้ยคือตัวอำนาจนะฮะตัวอัตตา ใช่ไหมแต่ธรรมชาติของเขาเนี่ยไร้รูปแบบนะไม่มีตัว เพ่งจ้องควบคุมบังคับตรงนี้ไม่มีต้องไม่มีแล้วเขาจะเป็นอิสระในการเรียนรู้ในการที่จะไปในการที่จะมาในการที่จะไม่รู้ก็ยังได้ ก็แต่ถ้าหากว่าเราไปเพ่งไปจ้องไปควบคุมบังคับเนี่ยไม่รู้ไม่ได้มันเดือดร้อน เพราะว่ามันต้องการจะให้รู้
ใช่ครับ
เนี่ยมันต่างกันนะไอ้ที่ต้องการให้รู้กับโลภะนั่นแหละแล้วถ้าเอาไว้รู้ฟุ้งซ่านมันก็โทสะไม่ชอบ แล้วก็โมหะมันก็ทำงานร่วมกัน ไม่ใช่สติสัมปชัญญะครับ
ผมยังคิดว่ามันไปเกื้อกูลไหม
ไม่ใช่ ไม่เกื้อกูลกันเลยคนละเรื่องกันเลยอกุศลกับกุศลไม่เกื้อกูลกัน
คิดว่าไอ้ความตั้งใจความเพียรอะไรเงี้ยน่าจะ
พูดถึงความเพียรเนี่ยมันมีในหลักอภิธรรมนะมันเกิดจากกุศลก็ได้
ก็มี สัพพจิตตสานะเจตสิกใช่ไหม
อกุศลก็ได้ ใช่แต่ความเพียรในที่เนี้ยเพียรที่ไปร่วมกับสติสัมปชัญญะเนี่ยเพียรที่เป็นกุศล
วิตกะจาระอิติ
แต่ถ้าหากว่าไปร่วมกับอกุศลนะความเพียรก็ไปอีกอย่างหนึ่งนะ ไปร่วมกับโลภะบ้างตัณหาบ้างโทสะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนจะทำความดีอยู่นะครับ
มันก็ <laughs> มันต้องมาเรียนรู้ทั้งสองอย่างนี่ฮะไอ้ความเพียรเนี่ยเพียรเพื่อจะเป็นกุศลก็ได้เพียรที่เป็นอกุศลก็ได้
เหมือนกับว่าเดิมเนี่ย เราตั้งใจจะทำความเพียรใช่ไหมครับเอา เคาะระฆังมาแล้ว มาสวดมนต์ด้วยกันเคาะระฆังมาแล้ว ต้องไป ทำกรรมฐานเคาะระฆังมาแล้ว ต้องไปไหว้พระเจดีย์เคาะระฆังมาแล้วต้องไปกำหนด กรรมฐาน <coughs> ไอ้การที่เราไปอย่างเงี้ย มันเหมือนเป็นการนัดแนะเหมือนเป็นการใส่ใจแล้วก็การไปครั้งนี้มันเป็นการที่ไป ทำลายอกุศล แล้วก็ พอเคาะเสียงแล้วเคาะระฆังปุ๊บบางทีเราจะต้องเหมือน รู้สึกได้สติแล้ว เราต้อง กำหนดรูปนาม <laughs> กำหนดนามรูปแล้วกำหนดอิริยาบถให้มันเป็นสติสัมปชัญญะไอ้อย่างนี้ยังรู้สึกถ้าเป็นอย่างพระอาจารย์ พูดนี่ กับที่ผมกำลังคิดนี่แสดงว่ามีความแตกต่างกันเนี่ย
ใช่ ที่ผมว่านี่มันเรียนรู้กับธรรมชาติที่เราไม่รู้ธรรมชาติเนี่ยมันไร้รูปแบบ แต่ไอ้ที่ท่านอาจารย์ปราโมทย์พูดเมื่อกี้เนี่ยมันมีรูปแบบ
ใช่ครับ
เป็นเขาเรียกระเบียบกรรมฐาน เป็นการวางแผนวางอะไรจัดแจงอะไรก็มันไว้แต่ถ้าธรรมชาติของมันเนี่ยมันไม่มีรูปแบบ จะยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันปฏิบัติอะไรต่างๆมันไม่มีรูปแบบ เนี่ยธรรมชาติมันปกติธรรมดาเนี่ยจากการที่มันไม่รู้ไม่มีสติสัมปชัญญะแล้วก็ มามีสติสัมปชัญญะแล้วก็ระลึกรู้เท่านั้นเอง มันไม่มีรูปแบบอะไรเนี่ย
อืม
แต่ถ้าเราไปสร้างรูปแบบเอาไว้เนี่ยมันจะปิดกั้นธรรมชาติตัวนี้นะฮะ
ครับ
ธรรมชาติมันก็มีของมันอยู่แต่เราไปตั้งไปกำแพงกั้นเอาไว้อีก ผมว่ามันยิ่งกว่ากำแพงเมืองจีนอีกนะเนี่ยไอ้ที่มันกั้นไว้เนี่ย
ครับ ครับช่วงนี้ก็ขอใช้เวลาพักเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวต่อ ภาค2อีกสักภาคหนึ่งนะครับ
ก็ได้
ก็ขอใช้เวลาเท่านี้เดี๋ยวอีกประมาณสักพักประมาณสัก10 นาทีเดี๋ยวเราต่อนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ได้ <laughs> นี่พักยก10 นาทีได้
หรือโยม
มีความสงสัยอะไรก็เตรียมไว้ <laughs> เดี๋ยวค่อยถามก็ได้
โยม
EP 2ไง
เดี๋ยว
เอาได้เลย
ตัดต่อได้ทุกอย่างอาจารย์ท่านถนัดจะตัดตอนไหนใช่ใช่
ต่อได้มาได้เลยขยับมากลางนี้
ไม่มีเวลาแบบพักก็ได้
ขยับมาใกล้ๆเนี่ย
ท่านได้ทุกอย่าง
ขยับมาใกล้
วันนี้มุมโต๊ะนี้
ลอง
ๆเสียงมันจะได้เข้า
เสียง
เดี๋ยว
คำถามอ่ะ
ไกลมากนิด
กราบนมัสการขอโอกาสเจ้าค่ะ โยมขออนุญาตถามหลวงพ่อเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้หลวงพ่อบอกว่า ในการระลึกรู้อะรู้ก็ได้ ไม่รู้ก็ได้
ก็ปกติมันไม่รู้
อ๋อเจ้าค่ะ
แล้วคนทั่วไปอ่ะ เขาก็เป็นอย่างนี้ของเขา เพราะเขาไม่รู้ เขาไม่มีสติสัมปชัญญะนั่นเองอ่ะเขาก็ทำของเขาตามความเคยชินนะ
เจ้าค่ะการระลึกรู้เนี่ย มันมีแบบเข้มข้นมีกลางมีบางมีอะไรไหมคะ
มัน คือ ไอ้เข้มข้นนะมันต้องมีแต่ว่าไม่ใช่เข้มข้นเพราะการไปควบคุมไปบังคับไปกดไปจดจ้องอะไรนะ มันเข้มข้นโดยการที่เขาเกิดขึ้นบ่อยๆแล้วเขาเรียนรู้ได้บ่อยๆแล้วเขาคุ้นเคยชำนาญ ไวขึ้นเร็วขึ้นชำนาญขึ้นชัดขึ้นอย่างนี้ได้สติสัมปชัญญะ
อ๋อ <coughs>
จากการที่ไม่เคยรู้เลย
ถ้าเกิด เจ้าค่ะ
แล้วก็เริ่มมีสติสัมปชัญญะเริ่มมาระลึกรู้
เจ้าค่ะ
นะแล้วก็ต่อมาเขาก็จะระลึกรู้บ่อยๆนะที่กายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้างหรือทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เขาก็จะสามารถเรียนรู้ได้ทุกอารมณ์ทุกทวาร
อ๋อแสดงว่า ติด จิตเนี่ยมันระลึกได้ทุกขณะละเอียดขึ้นใช่ไหมเจ้าคะ
มันแล้วแต่จะรู้ได้นะ จะบอกว่ารู้ได้ทุกขณะบางทีมันยังรู้ไม่ได้
อืม
ไอ้ถ้าพูดถึงไอ้เบสิกเบื้องต้นนะ
เจ้าค่ะ
นานๆจะรู้สักครั้งหนึ่งเผลอไปตั้งนานแล้วถึงกลับมารู้อย่างนั้นก่อน
ก็มีแต่ถ้าเราระลึกรู้บ่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็นความเคยชิน
อันนี้เขาเรียกว่าพัฒนาหรือเจริญความเพียรสติสัมปชัญญะเนี่ยเขาจะคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียวขึ้น
อ๋อแต่ว่าคือโยมพยายามตอนนี้โยมพยายามจะใช้การระลึกรู้แบบเบาๆแบบ
คือระลึกรู้ไอ้แบบเบาๆ
สบายๆเบา
สบายๆแบบรู้ต่างกับไม่รู้เท่านั้นแหละ
ๆเจ้าค่ะ
ปกติเราก็ทำยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันในชีวิตประจำวันเนี่ยเราไม่มีสติเราไม่รู้เท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
แต่ต่อมาเราก็ทำยืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแก้ทุกข์ต่างๆแล้วก็มีสติระลึกรู้ตรงนั้น
เจ้าค่ะ
รวมเรียกว่าความเพียรสติสัมปชัญญะเรียกว่าความรู้สึกตัว
เจ้าค่ะ
หรือจะรู้เนื้อรู้ตัวก็ได้มันก็จะผุดขึ้นมาเอง
เจ้าค่ะ
และตรงนั้นได้มาจากไหน
ตรงนั้นได้มาจากผู้รู้
ก็ได้มาจากการฟังนี่แหละพอฟังแล้วเราใส่ใจแล้วก็เอาไปศึกษาเรียนรู้กับสภาวะตัวจริงเขา
เจ้าค่ะต้องมีความละเอียดในการสังเกตของสภาวะของจิตจริงๆเจ้าค่ะ
เขาเรียกว่าปรโตโคสะ ได้ฟังธรรมจากกัลยาณมิตรก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วก็ไปเรียนรู้สภาวะตัวจริงเขา
เจ้าค่ะ
ว่าสตินะระลึกเขาเกิดขึ้นแล้วเขารู้ลึกยังไงรู้สึกยังไง หรือว่าตัวปัญญาสัมปชัญญะเวลาเกิดขึ้นเขารู้สึกยังไง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ความเพียรเนี่ยมันเพียรผิดก็ได้เพียรถูกก็ได้ ก็ต้องเรียนรู้อีก
อ๋อ การเพียรผิดเพียรถูกนี่เหมือนกระดุมเม็ดแรกใช่ไหมเจ้าคะ
ถ้าจะว่าแบบถ้าติดกระดุมเม็ดแรกผิดอันอื่นก็ผิดหมดเหมือนกัน
จะผิดแล้วพี่จะต้องเสียเวลาเลาะกระดุมเม็ดเก่าออกก่อนไหมเจ้าคะ
นะ ใช่ต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
หรือเหมือนกันเราขับรถแล้วไปเลนผิด มันต้องกลับมาบางทีไปไกลเลยถ้าไปทางด่วน
อืมเจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นสำคัญที่จุดเริ่มต้นของการ เข้าทางสติปัฏฐานหรือทางสายเอกตรงนี้ จุดเริ่มต้นความเข้าใจอยู่เนี้ยอันดับแรกคือฟังให้เข้าใจให้ถูกก่อน
เจ้าค่ะ
แล้วพอฟังเข้าใจถูกแล้วก็นำไปใช้ให้ถูก แล้วถ้ายังใช้ไม่ถูกก็ต้องมาสอบถามความเข้าใจกัน
เจ้าค่ะหลวงพ่อแล้วตัวรู้กับสติสัมปชัญญะนี่ตัวเดียวกันไหมเจ้าค่ะ
คือตัวรู้มันมีถึงสติก็รู้ได้ระลึกรู้ไงสัมปชัญญะหรือปัญญาเขาก็รู้ได้ ใช่ไหม
อืม
แต่ต่างกันที่ว่าสติเนี่ยเขาระลึกรู้ที่กายที่เวทนาจิตธรรมเฉยๆ แต่ถ้าเป็นปัญญาเข้ามาเกิดร่วมด้วยเขาจะรู้ว่าสภาวะอย่างนี้รูปอย่างนี้นามอย่างนี้เขาก็จะรู้โดยความเป็นรูปเป็นนามไปขึ้นมาอีกทีหนึ่ง
ความเป็นรูปเป็นนามตัวนี้แบบว่าสมมติว่าเราระลึกรู้แล้วเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่พิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเราควรจะฝึกยังไงอีกต่อไปเจ้าค่ะ
อ๋ออันนั้นอีกระดับหนึ่งระดับไตรลักษณ์นั่นคือต้องอีกระดับขั้นวิปัสสนาอีกอันหนึ่งแต่ระดับแรกเนี่ยให้เรารู้ว่ามีสติกับหลงลืมสติต่างกันอย่างไร
อ๋อขึ้นวิปัสสนา อ๋อ
นะฮะ
การหลงลืมสติก็คือการเผลอ
เราให้เรารู้เผลอๆก่อนอย่างเช่นเวลาเรายืนเดินนั่งนอนอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยแล้วเราเผลอไปบ่อยๆแต่เราก็ทำอยู่นะ
การเผลอ เจ้าค่ะ ค่ะพอระลึกรู้มันก็จะกลับมาว่า
นั่นนะตอนที่เขารู้เนี่ยเขากลับมาแล้ว
เจ้าค่ะ
เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละแต่สติเราไม่ได้ไป เพ่งไปจ้องไปมุ่งอะไรกับมัน
ไม่ อ๋อ
รู้ต่างกับไม่รู้เท่านั้นเอง
เจ้าค่ะ
ทำเหมือนเดิมยืนเดินนั่งนอนเหมือนเดิม ต่างกันตรงที่เอาไม่รู้แล้วก็มารู้ไม่มีสติหลงลืมแล้วก็มามีสติเท่านั้นเอง
รู้สึกตัวขึ้นมารู้สึกตัวขึ้นมา
แล้วเขาจะรู้แบบ ถ้าว่าไปแล้วคือเหมือนแตะพิ้วๆหมิ่นหมิ่นหลุดง่าย
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
ไม่ได้เพ่งไม่ได้จ้องไม่ได้ควบคุมบังคับไม่ได้ทำอะไรขึ้นมาเป็นพิเศษ
เจ้าค่ะรู้แบบ แตะแตะเบาๆ
แค่รู้ต่างกับไม่รู้เท่านั้นเอง
เบาๆเจ้าค่ะ
ถ้าไปสัมผัสกับสติเขาก็จะรู้ว่าเนี่ยเขามีสติแล้วนะ
เจ้าค่ะ
ต่างกับที่เมื่อกี้เราเผลอไปเราไม่มีใช่ไหมเหมือนกับที่เรา
เจ้าค่ะ
เผลอแล้วเราไม่รู้แล้วก็ต่อมาเราไม่รู้ว่าเผลอ
เจ้าค่ะ
ตรงนั้นเรามีสติแล้ว
งั้นก็ต้องทำบ่อยๆเนืองๆใช่ไหมเจ้าค่ะ
แล้วเราจะไปตั้งท่าไว้ก่อนเดี๋ยวแกอย่าเผลอนะเดี๋ยวฉันต้องรู้นะก็ต้องไม่มีอย่างนี้ด้วย
เคยมีค่ะกรณีที่โยมว่าเข้าไปตรงเนี้ยจะมีสภาวะเนี่ยโยมตั้งการ์ดขึ้นมาเลยเจ้าค่ะ
เนี่ยมันเขาเรียกว่าตั้งกาดหรือตั้งใจหรือว่า จงใจตัวเนี้ยมันมีความหวังความต้องการอยู่โลภะนะตัวเนี้ย
โยมตั้งการ์ดเลยค่ะ เจ้าค่ะตัวนี้มันเป็น
ไม่ใช่สติ
อกุศลใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่ใช่กุศลนะ
อ๋อเจ้าค่ะต้องไม่คือต้องแบบต้องตั้งสติไว้ที่ความแบบมีแค่สติอยู่ที่ตัวแล้วก็จะเกิดสภาวะอะไรนี่ให้รู้สึกตัวขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมเจ้าค่ะ
แล้วแต่เขาจะรู้ด้วยนะเพราะสติก็เป็นอนัตตาเหมือนกันไม่ได้อยู่ในอำนาจควบคุมบังคับไม่ได้
เอาถ้าเกิดว่าเราสติยังไม่เก่งอ่ะพอเราเจอผัสสะขึ้นมาเนี่ยเห็นโทสะมันมากระทบแล้วอย่างเงี้ย
ในกรณีนั้นก็คือสติเรายังไม่มีกำลัง
อ๋อนั่นแหละค่ะโยมเลยต้องตั้งการ์ดไว้ก่อนว่า
ใช่ไหมฮะ แต่ว่าอานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานน่ะท่านบอกว่าละอภิชฌา
เจ้าค่ะ
โทมนัสจะได้ในโลกไง
อภิชาคืออะไรเจ้าค่ะ
อาตาปี สัมปชาโนสติมาวินยโลเกอภิชาโทมนัสสัง
อันนี้แหละค่ะโยมยังไม่ทราบความหมายเจ้าค่ะ
อภิชาก็คือโลภะ
อ๋อความโลภ
โทมนัสก็โทสะ
ค่ะ
เนี่ยสติปัฏฐานอานิสงส์ของการเจริญสติปัฏฐานเนี่ยละอภิชากับโทมนัสได้
และอะไรปีปีอะไร อปีปีเนี่ยคืออะไรคะอะไรปี
มาตาปีความเพียร
อาตาปีก็คือความเพียรเพียรเพื่อเผาผลาญกิเลสให้เร่าร้อน
อ๋อเจ้าค่ะ
สัมปชาโนก็คือตัวปัญญาที่มารู้รูปอะไรนามอะไร
ตัวสัมปชัญญะ